รื่องของภัยแล้งกันบ้างครับตอนนี้หลากหลายพื้นที่เลยนะครับที่ประสบปัญหาภัยแล้งครับเช่นที่จังหวัดน่านครับที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนั้นสภาพมีภูเขาสูงนะครับแล้วก็ไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่อย่างใดนะครับในช่วงฤดูแล้งของทุกปีเนี่ยประชาชนในทุกตำบลก็มักจะขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคและก็บริโภคครับ ทางด้านพลเรือเอกพิเชษฐ์ ตาณเศรษฐ์หัวหน้าคณะทำงานกำกับและก็ติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับพร้อมทั้งคณะก็ได้มีการติดตามโครงการขยายสระเก็บน้ำห้วยป่าไร่บ้านนาหมู่ที่ 4 ตำบลสถานอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับก็ได้พบพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นภูเขาไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับชาวบ้านก็จะประสบกับปัญหาภัยแล้งทุกปีเกือบทุกตำบลเลยนะครับแล้วก็ในปี 2564 ทางอำเภอก็ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำโครงการขยายสระเก็บน้ำห้วยป่าไร่งบประมาณกว่า 480,000 บาทนะครับจะได้สระขนาดกว้าง 70 เมตรยาว 110 เมตรแล้วก็ลึก 4.5 เมตรนะครับสามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ประมาณ 13,194 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีพื้นที่เกษตรที่ได้รับประโยชน์นั้นถึง 170 ไร่นะครับ
โอกาสนี้เองนะคะผู้อำนวยการทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ได้มีการแนะนำให้มีการจัดทำผังแผนที่น้ำประจำหมู่บ้านแล้วก็ประจำตำบลเพื่อที่จะได้วางแผนบริหารจัดการน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรขณะที่อ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะก็ต้องมีช่องทางในการระบายน้ำเพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงฤดูน้ำหลากไม่มีช่องระบายน้ำที่พอดีอาจจะส่งผลให้น้ำล้นอ่างแล้วก็เป็นที่มาของคันกั้นอ่างแตกก็ควรที่จะต้องมีการวางแผนในระยะยาวเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนั้น